ของการป้องกันการหลีกเลี่ยงนะครับ
ป้องกันการหลีกเลี่ยงนะครับ
ตระหนักในส่วนได้เสียไม่ไปใส่ร้ายบริษัทอื่นไม่ไปให้ร้ายตัวแทนรายอื่นข้อ4นะครับ
ตระหนักในส่วนได้เสีย
พูดถึงเรื่องของหน้าที่ของตัวแทนนะฮะหน้าที่ของตัวแทนเขาหน้าที่ของตัวแทนว่าเขาควรปฏิบัติอย่างไรส่งเสริมให้เขาปฏิบัติภายใต้องค์กรปฏิบัติภายใต้กฎหมายกำหนดนะข้อ5เรื่องของ
หน้าที่ของตัวแทนเขา
loyalty นั่นเองนะครับพยายามปลูกฝังทัศนคติเรื่องของการจงรักภักดีนะครับให้กับทางลูกทีมของท่านส่วนข้อ6ก็เป็นเรื่องของ top secret นะเก็บความลับให้มันดีนะฮะไม่ไปโพธนาไม่ไปเล่าให้ใครฟังนะครับยกเว้นบริษัทนะเรารู้ว่าคนนี้โกหกเนี่ยเราบอกบริษัทได้เพื่อป้องกันผลประโยชน์เพื่อป้องกันสิทธิประโยชน์ที่บริษัทจะสูญเสียไปจากการทุจริตของคุณลูกค้านะครับข้อที่7เรื่องของการบริการหลังการขายนะฮะข้อที่8ก็เรื่องของการปลูกฝังจรรยาบรรณสุดท้ายครับข้อที่9ดำรงตนให้ปรากฏเป็นที่ประจักษ์นะครับได้รับการยอมรับจากบุคลากรร่วมวิชาชีพ สาธารณชนและเป็นแบบอย่างที่ดีในการรักษาเกียรติภูมิศักดิ์ศรีชื่อเสียงในฐานะตัวแทนที่ดีเพื่อส่งเสริมวิชาชีพด้านประกันวินาศภัยนะครับก็คือประพฤติตนอยู่ในกฎระเบียบนั่นเองอะพี่ดำรงตนให้ปรากฏเป็นที่ประจักษ์นะประจักษ์ในด้านที่ดีนะโหตัวแทนรายนี้เป็นตัวแทนที่ดีมากเลยคอยให้การช่วยเหลือเพื่อนๆตัวแทนรายอื่นคอยให้การช่วยเหลือคุณลูกค้ารายอื่นโดยที่ไม่หวังสิ่งตอบแทนเลยนะครับมีการไปให้การช่วยเหลือนะฮะประชาชนทั่วๆไปนะครับจัดอีเวนต์จัดกิจกรรมในชุมชนจัดกิจกรรมด้านประกันภัยนะครับข้อ9ถ้าจะให้เห็นดีก็คือเอาตัวเราเองไปเป็นสมาชิกในอาสาประกันภัยอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นดำรงตนให้ปรากฏเป็นที่ประจักษ์ เดี๋ยวในเดือนนี้เดี๋ยวผมบรรยายให้ฟรีเลยนะไปสอนเด็กยุวชนประกันภัยเนี่ยแต่ละโรงเรียนจะมีโครงการยุวชนประกันภัยอาสาเลยอาสาประกันภัยไปคุยกับคปภ.ขออาสานะเป็นจิตอาสาด้านประกันภัยอธิบายเรื่องของสิทธิประโยชน์ที่ประชาชนในชุมชนนี้จะได้รับสิทธิประโยชน์ที่นักเรียนควรจะได้รับนะครับจากการซื้อประกันภัยจากครอบครัวจากบิดามารดาจากผู้ปกครองที่ซื้อประกันภัยเขาจะได้รับสิทธิประโยชน์อะไรเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในหน่วยงานราชการหน่วยงานองค์กรหน่วยงานประกันภัยเป็นจิตอาสาก็ได้เหมือนกันเนี่ยดำรงตนให้ปรากฏเป็นที่ประจักษ์นะครับและเป็นที่ยอมรับ ขององค์กร พูดแล้วอาจจะเป็นเรื่องยากนะแต่ทุกๆจังหวัดนะครับมันจะมี หน่วยงานอาสาประกันภัยนะครับไปติดต่อที่คปภ.จังหวัดได้นะอย่างตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเจนเลยคือทีมงาน MT10 นะครับน้ำหมูท่านผอ.สามารถสะบัวทองนะท่าน จะใช้เวลาว่างเนี่ยจากการทำธุรกิจมิตรแท้นะครับแล้วก็จากการเปิดทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยก็เอาช่วงเวลาส่วนหนึ่งสักประมาณ 2-3 ชั่วโมงไปเป็นวิทยากรนะครับบรรยายให้กับ คปภ.จังหวัดอยุธยานะเป็นอาสาประกันภัยเพราะฉะนั้นนี่คือการดำรงตนให้ปรากฏเป็นที่ประจักษ์และได้รับการยอมรับจากบุคลากรร่วมวิชาชีพนะครับนี่คือจรรยาบรรณข้อ9นะครับเรามาดูแนวข้อสอบ ตัวแทนกอไก่ ไม่บริการลูกค้าคอควาย โอ้ยโจทย์ที่อ่านยากเลยกัน ตัวแทนกอไก่ไม่บริการลูกค้าคอควาย ตัวแทนขอไข่ นะฮะจึงเข้ามาบริการลูกค้าคอควาย ผมแยกประเด็นก่อนตัวแทนกอไก่ไม่บริการลูกค้าคอควายตัวแทนขอไข่จึงเข้ามาบริการลูกค้านะครับ คอควายจึงตัดสินใจนะครับลูกค้าคอควายจึงตัดสินใจทำอีกหนึ่งกรมธรรม์กับตัวแทนขอไข่นะฮะพูดง่ายๆคือตัวแทนชื่อกอไก่ไม่บริการลูกค้าเลยง่ายๆนะฮะ ตัวแทนขอไข่ก็คือตัวแทนชื่อขอไข่จึงเข้ามาบริการลูกค้าคอควายเป็นเหตุให้เจ้าคอควายเนี่ยนะเป็นลูกค้าเนี่ยตัดสินใจทำอีกหนึ่งกรมธรรม์เลยกับตัวแทนที่เข้ามาบริการก็คือนายขอไข่ถือว่าผิดจรรยาบรรณหรือไม่ นายขอไข่จะผิดจรรยาบรรณหรือไม่ตัวแทนชื่อนายขอไข่เนี่ยผิดจรรยาบรรณหรือไม่นะครับไม่ได้ไปเสนอขายนะครับ ไม่ได้ไปเสนอขายแต่แค่เข้าเขาเรียกว่า ไปให้บริการนายคอควายเนี่ยจนนายคอควายอาจเกิดความประทับใจนะฮะ แม่งซื้อประกันกับนายกอไก่นายกอไก่ไม่ยอมมาบริการเราเลยนะครับแต่เฮ้ยเรา เป็นตัวแทนชื่อขอไข่ไปบริการเขาเวลาเขาเกิดเหตุมันเกิดความประทับใจเนี่ยมิตรแท้เจอเยอะอย่างนี้ไม่ใช่ลูกค้าเราเกิดเหตุแต่เราโดยเฉพาะ GA นะครับหลายๆ GA เจอเลยลูกค้าเกิดเหตุรถชนหน้า GA ของมิตรแท้เนี่ยออกไปดูออกไปให้การช่วยเหลือก็ไปดูแล้วโอเคโลโก้ไม่ใช่ของมิตรแท้แต่มิตรแท้คือ GA อะไรเนี้ยให้การช่วยเหลือนะครับมันเกิดความประทับใจนะครับเป็นเหตุให้ในปีต่ออายุหรือปีต่อไปเนี่ยลูกค้าอะไรเนี้ยที่เป็นลูกค้าเจ้าอื่นมาซื้อประกันภัยกับมิตรแท้อย่างเนี้ยไม่ถือว่าผิดจรรยาเราไม่ถือว่าผิดจรรยาบรรณนะครับเพราะว่าไม่ไปได้แย่งลูกค้าเลยไม่เคยพูดเรื่องของการเคลมกรมธรรม์อะไรเลยแค่ไปให้บริการว่าพี่ควรทำแบบนี้นะพี่ไปติดต่อกับบริษัทประกันภัยของพี่นะแล้วพี่ควรแจ้งที่ฝ่ายสินไหมของบริษัทประกันภัยพี่นะลักษณะเกิดเหตุเป็นอย่างนี้อย่างนี้ นั้น เรื่องนี้นะครับหัวข้อนี้ไม่ถือว่าผิดจรรยาบรรณนะครับเพราะว่าไม่ได้ไปแย่งลูกค้าลูกค้าสมัครใจนะครับลูกค้าประทับใจในการบริการของเราเองนะครับมาซื้อประกันภัยกับเราก็ถือว่าไม่ผิดจรรยาบรรณนะครับ สองนางขอไข่ทำประกันอัคคีภัย ไฟไหม้บ้านตัวแทนไม่กระตือรือร้นเลยนะฮะไม่กระตือรือร้นช่วยเหลือถือว่า ผิดจรรยาบรรณครับ ลูกค้าซื้อประกันภัยกับเรานะฮะอัคคีภัยบ้านเขาเกิดเพลิงไหม้เราไม่หือไม่อือทั้งที่คุณลูกค้าก็โทรมาขอความช่วยเหลือช่วยประสานงานก็แล้ว ช่วยแจ้งเคลมให้แล้วหรือขอคำอธิบายหรือช่วยอำนวยความสะดวกให้เขาหน่อยอย่างนี้ถือว่าผิดนะครับเพราะว่าผิดทั้งในเรื่องของ จรรยาบรรณข้อที่7ด้วยนะไม่ให้การบริการนะครับนะ ผิดไม่ประพฤติตนยึดมั่นในอาชีพตั้งแต่ก่อนและหลังการบริการนะครับ ผิดข้อที่7นะข้อที่7ก็คือในเรื่องของบริการนั้นเราต้องบริการตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับแต่อาจจะไม่เหมือนบริการแบบของนักธุรกิจประกันชีวิตนะเราแค่คอยอำนวยความสะดวกนะครับคือโอเคเวลาเราไปเก็บเบี้ยเขาเนี่ยอธิบายความคุ้มครองเขานิดนึงแล้วเมื่อเขาเกิดเคลมจริงๆเราควรอำนวยความสะดวกคอยให้คำปรึกษาเขาว่าอ๋อพี่ถ้าพี่เกิดเหตุลักษณะแบบนี้นะพี่ต้องแจ้งเคลมนะครับเช่นไฟไหม้บ้านทั้งหลังเลยพี่แจ้งเคลมเลยอันดับแรกพนักงานตรวจสอบอุบัติเหตุจะมาเก็บภาพก่อนในเบื้องต้น3วันให้หลังเนี่ยพอเพลิงไหม้สงบแล้วเนี่ยร้อยเวรเขาจึงจะให้ surveyor เนี่ยเข้าไปตรวจสอบในพื้นที่เกิดเหตุได้มันพี่ใจเย็นๆรอนิดนึงนะ ก็ว่ากันไปนะครับเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือสร้างความเชื่อมั่นนะครับ สร้างความอบอุ่นให้กับคุณตัวแทนนะครับแต่ในเคสนี้นะครับนางขอทำประกันอัคคีภัยไว้แล้วบ้านเกิดเพลิงไหม้โทรหาตัวแทนแล้วตัวแทนไม่กระตือรือร้นอะไรให้การช่วยเหลืออะไรเราเลยแม้แต่คำปรึกษาก็ไม่ให้ถือว่าผิดจรรยาบรรณนะครับไม่ประพฤติตนยึดมั่นในอาชีพตั้งแต่ก่อนและหลังการบริการนะครับ ถัดมาครับตัวแทนกล่าวร้ายบริษัทคู่แข่งในการเสนอขายกรมธรรม์และเสนอของแถมที่มากขึ้นถือว่าผิดจรรยาบรรณหรือไม่นะครับ อันนี้พี่ผิดเต็มๆเลยนะผิดข้อ3นะไปกล่าวร้ายบริษัทคู่แข่งนะครับ พี่อย่าไปทำเลยบริษัทนี้เคลมช้าพี่อย่าไปทำเลยบริษัทนี้ตุกติกในเรื่องของการจ่ายค่าสินไหมทดแทนอย่างนี้ผิดจรรยาบรรณถ้าไม่มีมูลห้ามพูดถ้าไม่มีคำสั่งนายทะเบียน ห้ามพูดนะครับ คำว่าคำสั่งนายทะเบียนคืออะไรคือประกาศในคปภ.เนี่ยเวลาบริษัทไหนก็ตามนะครับถ้า เวลาลูกค้าเขาเกิดเคลมแล้วไม่ยอมไปจ่ายเนี่ยลูกค้าไปฟ้องคปภ.ไปเรียกร้องคปภ.เนี่ย แล้วประวิงการจ่ายค่าสินไหมทดแทนนะครับบริษัทคปภ.เนี่ยจะนำรายชื่อบริษัทนั้นๆขึ้นโชว์นะ เขาเรียกว่าประจานเลยขึ้นประจานหน้าเว็บไซต์เลยถ้าเกิดเจอลักษณะแบบนี้เราอาจจะพูดเปรียบเทียบได้แต่ก็อย่าไปเจาะจงนะอย่าไปให้ร้ายเขาว่าโหเห็นไหมพี่เรื่องแค่นี้เขายังโดนเลยอันนี้ไม่ได้นะครับก็อย่าไปพูดถึงเขาจะดีกว่านะฮะหรืออาจจะเป็น ถ้าจะเลี่ยงก็อาจจะเลี่ยงเรื่องของตัวอักษรตัวย่อก็ได้บริษัทประกันภัยแห่งหนึ่งถ้าคุณจะพูดนะอดไม่ไหวยังไงก็ต้องพูดพี่นะปัจจุบันนี้เห็นไหมมีข่าวเนี่ยบริษัทประกันภัยแห่งหนึ่งนะถูกคปภ.นำชื่อขึ้นโชว์หน้าเว็บเลยเนื่องจากเขาประวิงการชดใช้ค่าสินไหมทดแทนอย่างเงี้ยโอเคถ้าคุณจะเลี่ยงได้นะครับ แต่ถ้าในหลักของข้อสอบจรรยาบรรณนะ เราไปกล่าวโทษไปให้ร้ายทั้งที่เป็นเรื่องจริงก็แล้วแต่เนี่ยแล้วเราไปให้ร้ายเขาซ้ำสองเนี่ยถือว่าผิดนะครับผิดจรรยาบรรณในข้อที่3เพราะมันมีเรื่องของผลประโยชน์เขาอาจจะยกเลิกกรมธรรม์แล้วมาซื้อประกันภัยกับเราก็ได้เพราะถือว่าผิดจรรยาบรรณข้อที่3นะครับโอเค เอาละฮะ ผ่านไปแล้วทั้งหมด9ข้อหลักนะครับมาทวนนิดนึงนะครับ9ข้อมีอะไรบ้างข้อที่1เรื่องของความซื่อสัตย์สุจริตนะครับไม่มีพฤติกรรมใดให้ได้รับความเสียหายทางด้านการเงินข้อที่2เรื่องของพัฒนาองค์ความรู้ของตัวแทนเองข้อที่3เรื่องของการป้องกันหลีกเลี่ยงตระหนักส่วนได้เสียไม่ปฏิบัติการใดๆนะครับทำให้บริษัทอื่นได้รับความเสื่อมเสียหรือเสียหายนะครับข้อที่4เรื่องของหน้าที่ของตัวแทนพึงปฏิบัติภายใต้ระเบียบภายใต้กฎหมายภายใต้พระราชบัญญัติข้อที่5เรื่องของ การจงรักภักดีนะครับความ ภักดีการรักษาชื่อเสียงของบริษัทหรือต้นสังกัดข้อที่6การรักษาความลับของคุณลูกค้าข้อที่7นะครับการบริการหลังการขายทั้งต้นทางไปจนถึงปลายทางต้นทางคือขณะขอเอาประกันภัยเก็บเบี้ยปลายทางคือขณะลูกค้าเกิดเคลมเกิดสินไหมเราให้คำปรึกษาเราอำนวยความสะดวกให้เขานะครับข้อที่8ส่งเสริมเรื่องของจรรยาบรรณทั้ง9ข้อและข้อสุดท้ายครับข้อที่9ก็คือดำรงตนให้ปรากฏเป็นที่ประจักษ์นะครับเป็นที่ประจักษ์และได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมวิชาชีพและประชาชนและสาธารณชน ทั้งหมดนี้คือ9ข้อหลักๆนะครับที่ทางสมาคมประกันวินาศภัยก็จะนำแต่ละข้อเนี่ยนะฮะมา ออกข้อสอบ 20 ข้อด้วยกันนะครับในส่วนของจรรยาบรรณนะฮะเริ่ม1มีนาคมปี63เป็นต้นไปข้อสอบจรรยาบรรณจากเดิม10ข้อเขาจะเพิ่มเป็น20ข้อพี่จะต้องทำให้ถูกจะต้องทำให้ผ่าน14ข้อเป็นต้นไป14ข้อขึ้นไปพูดง่ายๆครับจรรยาบรรณผิดได้6ข้อนะผิดได้6ข้อนะต้องทำให้ได้14ข้อนะครับถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ 70% นะคะแนน20ข้อข้อละคะแนนเลยนะพี่จรรยาบรรณเนี่ยโอ้โหดร้ายมากเลยข้อละคะแนนนะฮะ20ข้อต้องทำให้ถูกนะฮะ14ข้อ นะครับอ้าวเรามาดูตัวอย่าง อุ้ยตอนนี้กี่โมงเนี่ยไม่ดูนาฬิกาเลย แป๊บหนึ่งนะครับ อุ้ย 2 ทุ่มแล้ว1 ชั่วโมงแล้วไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวขออีกนิดเดียวตัวอย่างนะครับ นายมังคุดตัวอย่างข้อสอบจรรยาบรรณนะพี่นายมังคุดเป็นตัวแทนประกันวินาศภัยที่สร้างยอดการขายสูงต่อเนื่องและนายมังคุดเป็นคนโชคดีมากเลยมักมีรายได้จากการเสี่ยงโชคเพิ่มประมาณ 30% ไอ้คือว่าไอ้รายได้จากการเสี่ยงโชคคือเอาไปเล่นไพ่เอาไปเล่นการพนันเล่นไฮโลเล่นบาคาร่าว่าไปนะฮะ มามีรายได้จากการเสี่ยงโชคประมาณ 30% ต่อเดือน ของรายได้จากการขายกรมธรรม์ประกันวินาศภัยท่านคิดว่านายบังคุดควรปฏิบัติตนอย่างไร ดูช้อยครับ1แยกความชัดเจนของรายได้จากการเป็นตัวแทนประกันวินาศภัยและรายได้จากการพนันคือข้อกอไก่เนี่ยคือเขาให้แยกเลยอันนี้คือค่าคอมจากการขายประกันนะอันนี้คือรายได้จากการเล่นการพนันนะฮะไม่ให้มีผลกระทบต่อการเด็ดขาดอันนี้คือข้อกอไก่ ขอไข่ครับพยายามลดรายได้จากการพนันให้น้อยลงและเพิ่มรายได้หลักจากการเป็นตัวแทนประกันวินาศภัย ขอควายครับเลิกอาชีพการเป็นนักพนันซะ เพราะขัดแย้งกับอาชีพตัวแทนประกันวินาศภัยและสุดท้ายครับข้ององู แสดงความบริสุทธิ์ใจโดยแจ้งช่องทางรายได้ชัดเจนทั้งกับลูกค้าและบริษัท พี่ว่าข้อไหนครับ
คอควายค่ะ
โอ้โห ถูกต้องฮะขอควายชัดเจนอยู่แล้วเห็นไหมมันเป็นเรื่องของ จรรยาบรรณข้อที่เท่าไหร่จำได้ไหม ข้อหนึ่งถูกไหมครับ
ข้อหนึ่งกับข้อสี่ค่ะ
ถ้าเรื่อง พนันเข้ามาเนี่ยมันข้อหนึ่งชัดเจนเลยนะครับแล้วก็ข้อสี่หน้าที่ที่คุณควรต้องที่ตัวแทนรายนี้ต้องปฏิบัติภายใต้ระเบียบของคปภ.ระเบียบกฎหมายระเบียบนโยบายนะครับโอเคถัดมาครับข้อ2การที่ตัวแทนประกันวินาศภัยแสดงความชื่นชมยกย่องบริษัทประกันภัยที่ตนเองสังกัดตลอดจนเผยแพร่ความดีงามของบริษัทประกันภัยแก่บุคคลต่างๆเมื่อมีโอกาสแสดงว่าตัวแทนรายนี้เป็นไงครับ
จดหมาย
อันนี้พูดถึง loyalty ใช่ไหม ฮัลโหล อันนี้ให้ตอบ
คอควายค่ะ
หนึ่ง ขอควายนะจงรักภักดีนะมีการแสดงความชื่นชมยกย่องบริษัทที่ตนเองสังกัดอยู่เนี่ยไปในทางที่ดีนะยกย่องไปในทางที่ดีนะกล่าวแสดงความชื่นชมมันก็คือจรรยาบรรณในข้อที่5นั่นเองนะครับ ถัดมาครับ นายสมชายเป็นตัวแทนประกันวินาศภัยของบริษัทประกันภัยแห่งหนึ่ง เป็นผู้จูงใจผู้เอาประกันภัยให้ทำประกันภัยกับตนโดยให้เหตุผลว่าบริษัทประกันภัยคู่แข่งเป็นบริษัทประกันภัยที่มีการจ่ายค่าสินไหมทดแทนล่าช้า หากไปทำประกันภัยกับเขาแล้วนะฮะอาจจะทำให้เกิดปัญหาในอนาคตได้นะดังนั้นนะครับการกระทำของนายสมชายถูกหรือไม่
ไม่ถูกค่ะ
ใครตอบ คำตอบคือ
คอควายค่ะ
มีใครตอบ
ควาย
กอไก่ขอไข่บ้าง เห็นไหมมันเป็นเรื่องของศีลธรรมถูกไหมครับข้อสอบจรรยาบรรณเนี่ยคือถ้าเราดูแล้วเนี่ย พี่อย่าไปตอบตามความรู้สึกนะพี่พยายามตอบตามจรรยาบรรณในแต่ละข้อของเขาเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะอยู่ในศีลห้าถูกไหม ไม่ถูกต้องครับเพราะเป็นการให้ร้ายผู้อื่น ถัดมาจ้า หูโจทย์ยาวจริง นายสมชายได้ทำประกันวินาศภัยกับบริษัทสามัคคีประกันภัยจำกัด ต่อมานายสมชายได้สนิทสนมกับนางสมศรีซึ่งเป็นตัวแทนประกันวินาศภัยของบริษัทจริงใจประกันภัยจำกัด จึงทราบจากการบอกเล่าของนางสมศรีว่า เพราะบริษัทสามัคคีประกันภัยมีระบบการบริหารงานไม่ดีโดยเฉพาะการบริการล่าช้านายสมชายจึงบอกนางสมศรีว่าจะยกเลิกกรมธรรม์เดิมและทำใหม่กับบริษัทประกันภัยที่นางสมศรีเป็นตัวแทนอยู่ ซึ่งนางสมศรีก็รับไปดำเนินการให้ด้วยดีท่านคิดว่าข้อความในข้อใดถูกต้องที่สุดโอ้โห
กอไก่ค่ะ
คำตอบคือ
เงียว
นางสมศรีไม่ผิดจรรยาบรรณไม่ผิดได้ไงพี่ ผิดจรรยาบรรณ นะครับ นางสมศรีผิดจรรยาบรรณตัวแทนนะครับเพราะไปกล่าวร้ายกับบริษัทอื่นเห็นไหมไปบอกนายสมชายว่าบริษัทสามัคคีมีระบบการบริหารงานไม่ดีโดยเฉพาะการบริการล่าช้ามากเลยโอ้โหนี่เต็มๆนะฮะเพราะนั้นเป็นเรื่องของจรรยาบรรณในข้อที่3นะครับ ถัดมาครับนายกอไก่ เป็นตัวแทนประกันวินาศภัยของบริษัทประกันภัยซึ่งมีชื่อเสียงในความมั่นคงเป็นที่ยอมรับเป็นเวลาช้านานข้อใดที่นายกอไก่ไม่สามารถปฏิบัติได้ พี่ลองดูผมเก็บคอยหมดแล้ว 1นายกอไก่ใช้ชื่อบริษัทประกันภัยต้นสังกัดชักชวนลูกค้าให้ทำประกันกับตน 2นายกอไก่ใช้ชื่อบริษัทประกันภัยที่ตนสังกัดเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าในการทำประกันภัยกับตน ขอควายนายกอไก่ใช้ชื่อสถานภาพความน่าเชื่อถือของบริษัทประกันภัยไปดำเนินกิจการอื่นนอกเหนือจากที่บริษัทประกันภัยให้อำนาจงองูนายกอไก่ใช้ชื่อบริษัทประกันภัยที่ตนสังกัดในการเข้าชักชวนลูกค้าให้พิจารณาแบบกรมธรรม์ประกันภัยต่างๆที่ตอบสนองความต้องการของลูกค้าคำตอบคือ
คอควาย
เก่งมากครับผม
ควาย
อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของจรรยาบรรณ ในข้อหนึ่งนะครับจรรยาบรรณในข้อ3เหมือนกันนะครับ คือ ไปเอาชื่ออย่างที่ผมยกตัวอย่างเรื่องอู่ครับไปเอาเราเปิดอู่อยู่แล้วนะแต่ไม่เป็นอู่ในเครือมิตรแท้นะแต่ไปแอบอ้าง
ผลประโยชน์
นะฮะไปแอบอ้างว่าเนี่ยเป็นการบริการของมิตรแท้อย่างนี้ไม่ได้
แล้วนี่เมื่อจะได้ ให้เขาเนี่ย
อะไรเอ่ย
ก็ นั่งโม้อยู่เนี่ย แล้วผ่านไป โยก
งั้น ขออนุญาตพักก่อนแล้วกันพี่เดี๋ยวผมปิดเสียง
ไม่สนใจกูเลย
ปิดเสียงแล้ว เนี่ยพอมีคนแทรกขึ้นมามันก็จะค่อนข้างช้านิดนึงผมต้องขออภัยด้วยอ้าวมาต่อกันเลย นายกอไก่ครับเป็นตัวแทนประกันวินาศภัยและเป็นเพื่อนสนิทของนายขอไข่ซึ่งมีงานอดิเรก โดยการไต่เขานะมีงานอดิเรกเป็นการไต่เขานะนายกอไก่ได้ชักชวนให้นายขอไข่ซื้อกรมธรรม์ประกัน PA นะครับซื้อประกันอุบัติเหตุการเสียชีวิตทั้งที่ตนเองก็ทราบดีอยู่แล้วครับว่าไอ้เจ้ากรมธรรม์อุบัติเหตุเนี่ยมันเป็นข้อยกเว้นนะครับมีข้อยกเว้นไม่มีความคุ้มครองความสูญเสียชีวิตจากขณะที่ผู้เอาประกันภัยไต่เขายกเว้นแต่จะซื้อภัยเพิ่มนายกไม่ได้ให้คำแนะนำลูกค้าให้เข้าใจในเงื่อนไขต่างๆและข้อยกเว้นดังกล่าวรวมถึงเรื่องการคุ้มครองภัยเพิ่มอยากทราบว่าการกระทำของนายกผิดจรรยาบรรณของตัวแทนประกันวินาศภัยหรือเรื่องใด คำตอบคือเฉลยเลยกอไก่ครับ ผิดจรรยาบรรณอยู่แล้วนะฮะเพราะเป็นหน้าที่ของนายกนะครับที่ต้องชี้แจงนะฮะที่ต้องชี้แจง ข้อความคุ้มครองชี้แจงข้อยกเว้นชี้แจงเงื่อนไขภายใต้กรมธรรม์นะครับ ถูกต้องข้อคำตอบที่ถูกนะ
ไอ้พวก กูมีดี เมาแล้วเมาแล้วไอเอฟ เราพูดอะไรวะ
อะไร
เงียบไป
อันนี้พี่จะบรรยายแทนผมหรือเปล่าครับฮัลโหล ถัดมาครับ ท่านคิดว่าท่านต้องมีความรู้ด้านใดบ้างในการประกอบอาชีพตัวแทนประกันวินาศภัยนะคำตอบคืององูครับ
อยู่นี่ไง
ถูกทุกข้อเลยทั้งรู้เรื่องเศรษฐกิจการเงินการธนาคารนะครับ ถัดมาครับโหโจทย์ยาวๆนายไก่เป็นตัวแทนประกันสุขภาพของบริษัทประกันภัยร่ำรวยมีผลงานของการประกันภัยสุขภาพและสิทธิประโยชน์ที่ผู้เอาประกันภัยจะได้รับ กับทั้งเป็นผู้ติดตามให้บริการแก่ผู้เอาประกันภัยอย่างสม่ำเสมอเพราะนายไก่มีหลักการทำงานที่ว่าเงินคืองานบันดาลสุข
อ่าพี่ต้อง
การรักษา
ทนเอง
ได้พี่สองแก้วเลย
ไม่ใช่เราอะเออ ตัวไหนเนี่ย
เราจะยุติการบรรยายเลยไหมครับพี่แล้วผมจะให
ฟังด้วย
้ PowerPoint ไปยังไงดี
นาฬิกาทอดไปแล้ว
เอาไปว่าผมเฉลยเลยแล้วกันนะ ข้อนี้นะครับ ผิดเพราะนายไก่เป็นตัวแทนประกันวินาศภัยไม่มีหน้าที่ให้บริการ เดี๋ยวอาจจะไม่เข้าใจ ถัดมาครับ
กลับบ้าน
หน้าที่ของตัวแทนประกันวินาศภัยนะครับตามกฎหมายในเรื่องเบี้ยประกันภัยคืออะไรคำตอบคือนายโทเป็นตัวแทนประกันวินาศภัยมีหน้าที่ในการรับเบี้ยนะครับจากผู้เอาประกันภัยและส่งมอบให้กับบริษัทประกันภัยก็เป็นจรรยาบรรณในข้อที่1นะครับ ถัดมาครับตัวแทนประกันวินาศภัยที่รักษาเกียรติภูมิหมายถึงการที่ตัวแทนประกันภัยต้อง ประพฤติตนอยู่ในศีลธรรมประเพณีดีงามทั้งทำนงไว้ซึ่งเกียรติศักดิ์ศรีและคุณธรรมแห่งวิชาชีพโอ้นี้
มีความลับที่อยู่ข้างใน ได้ไง เอ้ยไม่ใช่ถูกแล้ว เดี๋ยว เอา เรียกบังเตอร์ดิ ไม่ใช่บังเตอร์
เดี๋ยวผมขอดูชื่อแป๊บนึง ข้อนี้เป็น จรรยาบรรณในข้อที่9นะครับก็ประพฤติตนอยู่ในศีลธรรมประเพณีดีงามนะฮะถัดมาครับใกล้จบแล้วอดทนอีกนิดเดียวอดทนอีกนิดเดียวนะฮะตัวแทนประกันวินาศภัยจะต้องมีจรรยาบรรณในการชักชวนให้บุคคลทำสัญญาประกันภัยดังนี้คำตอบคืององูครับ ตัวแทนประกันวินาศภัยในฐานะคนกลางต้องให้ข้อมูลที่เป็นกลางไม่ก่อให้เกิดส่วนได้เสียกับผู้เกี่ยวข้อง ให้บริการที่ดีอย่างสม่ำเสมอไม่เสนอแนะผู้เอาประกันภัยให้ทำสัญญาประกันอัคคีภัยเกินกว่าบ้านเกินกว่ามูลค่าบ้านที่แท้จริงเช่นบ้านราคา1 ล้านพี่ทำไปเลย3 ล้าน อย่างเงี้ยไม่ได้นะครับเพราะนั้นคำตอบที่ถูกที่สุดคือข้ององูครับ ถัดมาครับหน้าที่ของตัวแทนประกันวินาศภัยตามกฎหมายคือข้อใดคำตอบคือข้อกอไก่ครับนายไก่เป็นตัวแทนประกันวินาศภัยทำหน้าที่ในการชักชวนผู้เอาประกันภัยให้ทำสัญญาประกันภัยกับบริษัทประกันภัยที่ตนสังกัดนะครับอันนี้จำเอาไว้เลยนะพี่นะ ถ้าเป็นหน้าที่ของตัวแทนนะครับตัวแทนมีหน้าที่ใดตามกฎหมายถ้าพี่เจอคำถามตัวเนี้ย ตัวแทนมีหน้าที่ชักชวนนายหน้ามีหน้าที่ชี้ช่องจำสองคำนี้ให้ดีชักชวนกับชี้ช่องนะครับตัวแทนมีหน้าที่ชักชวนให้คุณลูกค้าเข้าทำสัญญาประกันภัยกับบริษัทต้นสังกัดก็คือบริษัทมิตรแท้ แต่นายหน้ามีหน้าที่ชี้ช่องนะครับชี้ช่องให้ลูกค้าทำกับบริษัทไหนก็ได้ที่คุณ ที่นายหน้าเนี้ยเห็นว่าคุณลูกค้าได้ผลประโยชน์มากที่สุดอย่างนี้เป็นต้นนะครับโอเค โอ้โห ถัดมาครับใกล้จบได้นิดเดียว นายธงชัยและนายชาติเป็นตัวแทนประกันวินาศภัย ทำงานในบริษัทประกันภัยเดียวกัน ทั้งคู่เป็นเพื่อนรักกันครับและต่างมีความสามารถสูงเป็นที่ยอมรับของวงการบังเอิญใบอนุญาตของนายธงชัยหมดอายุและยังไม่ได้ไปต่ออายุ แต่มีงานจากลูกค้าส่งมาที่นายธงชัยนายธงชัยมีความจำเป็นต้องใช้เงินต้องการค่าบำเหน็จจากงานนี้ดังนั้นจึงไปขอใช้รหัสตัวแทนประกันวินาศภัยของนายชาติแทนด้วยความรักเพื่อนนายชาติจึงยินยอมให้นายธงชัยดำเนินการจนลุล่วงการกระทำของนายชาติผิดจรรยาบรรณหรือไม่คำตอบคือ คอควายครับผิดจรรยาบรรณเพราะการทำหน้าที่ให้บริการของตัวแทนประกันวินาศภัยไม่สามารถมอบหมายให้ผู้อื่นกระทำการแทนกันได้อันนี้คือในเรื่องของข้อสอบจรรยาบรรณนะแต่ในหลักปฏิบัติอีกเรื่องหนึ่งนะฮะในหลักปฏิบัติอีกเรื่องหนึ่งนะแต่เวลาเราตอบเนี่ยต้องยึดจรรยาบรรณเป็นหลักข้อสอบจรรยาบรรณเป็นหลักอย่าใช้ความรู้สึกส่วนตัวเป็นหลักนะครับโอเค นางบีและนางสาวซีเป็นตัวแทนประกันวินาศภัยของบริษัทประกันภัยแห่งหนึ่ง เรื่องปรากฏว่านาย A ได้ทำประกันภัยรถยนต์ไว้กับนางบีต่อมานางบีไม่มาให้บริการในการรับชำระเบี้ยประกันภัยปีต่อไปหรือการบริการด้านการเรียกร้องค่าสินไหมเลยจนกระทั่งนางสาวซีได้พบกับนาย A และได้บริการนาย A แทนนาย B แทนนาง B เป็นอย่างดีซึ่งนาย A เห็นว่านางสาว C เนี่ยเป็นคนดีมากเลยและได้ให้บริการตนมานมนานจึงคิดตอบแทนนางสาว C โดยการทำประกันอัคคีภัยกับนางสาว C อีกกรมธรรม์หนึ่ง และนางสาว C ก็รับประกันภัยไว้ดังนั้นการกระทำของนางสาว C ถือว่าผิดจรรยาบรรณต่อเพื่อนร่วมอาชีพหรือไม่คำตอบคือไม่ผิดจรรยาบรรณครับเพราะการกระทำทั้งหมดของนางสาวซีมิได้ทำให้นายเอเสียผลประโยชน์แต่ประการใด จบแล้วนะครับโอเคก็ใช้เวลามา1ชั่วโมงนะครับ1ชั่วโมง